เอโช สวัสดีค่ะ Atomy Curator จองยุนอาค่ะ ช่วงนี้มีประเด็นเรื่องสุขภาพกันเยอะเลยใช่ไหมคะ ช่วงนี้เราจะต้องใส่หน้ากากทำกิจกรรมทั้งวันทำให้แบคทีเรียในปากและกลิ่นปาก เป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่กังวลมากๆเลยค่ะ ถ้าลองคิดว่าจะดูแลจัดการกับเรื่องนี้ยังไงคำตอบก็คือ แปรงฟันให้ดีนั่นเองค่ะ มีสิ่งหนึ่งที่สำคัญพอๆกับการแปรงฟัน นั่นก็คือการเลือกแปรงสีฟันและยาสีฟันที่ดีค่ะ แต่ขอแนะนำเลยแล้วกันนะคะ นี่คือ Atomy Oral Care Gift Set ค่ะ แม่ของฉันไม่รู้จักสินค้า Atomy เลยค่ะ แต่แม่ใช้แปรงสีฟันและยาสีฟันของ Atomy อยู่ค่ะ ฉันตกใจเลยค่ะ ผู้ทำความสะอาดช่องปากของเรา นั่นก็คือ Atomy Oral Care Gift Set สงสัยแล้วใช่ไหมคะ งั้นเราไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ จะแนะนำ Atomy Toothbrush ให้ฟังก่อนนะคะ แปรงสีฟันวินาทีละ1ด้ามค่ะ ฉายานี้ได้มาเพราะแปรงสีฟันขายได้วินาทีละ1ด้ามค่ะ ประกอบไปด้วยผงทองคำบริสุทธิ์กว่า 99.9% ในขนแปรงค่ะ แต่เอาทองแพงๆมาใส่ในนี้ทำไมนะ ประสิทธิภาพของทองที่เป็นเอกลักษณ์ก็คือ ความสามารถในการต่อต้านแบคทีเรียค่ะ เป็นขนแปรงที่ป้องกันการเติบโตของแบคทีเรีย ตอนที่เก็บแปรงสีฟันไว้ก็ช่วยป้องกันการแพร่ของแบคทีเรียนั้น จึงสามารถใช้ได้อย่างวางใจได้เลยค่ะ อันนี้เป็นสิ่งที่ฉันถูกใจมากๆเลยล่ะค่ะ และอีกอย่างที่ฉันคำนึงถึงคุณภาพของแปรงสีฟันนั่นก็คือ ขนแปรงนั่นเองค่ะ รู้สึกถึงความละเอียดอ่อนไหมคะ ปลายขนแปรงมีขนาดเพียง 0.03 มิลลิเมตรซึ่งเล็กมากๆเลยล่ะค่ะ อาจจะนึกไม่ออกเลยว่าขนาดประมาณไหนใช่ไหมคะ เขาบอกว่าเรียวกว่าเส้นผม1 ต่อ 3 เท่าอีกค่ะ เรียวขนาดนั้นเลยล่ะค่ะ เศษอาหารหรือสิ่งสกปรกระหว่างซอกฟัน จึงกำจัดได้อย่างสะอาดหมดจดเลยค่ะ และสิ่งที่สำคัญพอๆกับขนแปรงก็คือ ด้ามจับค่ะ ด้ามจับผลิตด้วย PCTG ซึ่งเป็นวัสดุเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม นอกจากช่วยเรื่องสุขอนามัยและการต้านแบคทีเรียแล้ว หลังจากที่ใช้แล้วทิ้งก็ไร้กังวลเลยค่ะ เพราะทำจากวัสดุที่ไม่เป็นพิษ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เพราะยุคนี้เราจะต้องคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมให้มากๆค่ะ ซึ่งจุดนี้ก็ทำได้อย่างน่าพอใจมากสำหรับแปรงด้ามนี้ค่ะ บางครั้งหากขนแปรงเรียวเล็กมาก อาจจะอ่อนไม่ค่อยแข็งแรง ซึ่งอาจจะทำความสะอาดสิ่งตกค้างระหว่างซอกฟันไม่หมดนะคะ แต่ขนแปรงนี้มีความยืดหยุ่นมากค่ะ เวลาแปรงฟันบางครั้งอาจจะมีเลือดออก แต่พอใช้สินค้าตัวนี้อาการเหล่านั้นลดลงมากเลยล่ะค่ะ ซึ่งฉันถูกใจมากๆเลย ขนาดมี2ขนาดนะคะ ฟันเรามีขนาดไม่เท่ากันใช่ไหมคะ ส่วนตัวแล้วฉันใช้แบบคอมแพคค่ะ ซึ่งขนาดพอดีกับฉันเป๊ะเลยค่ะ และสิ่งที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใดคงหนีไม่พ้นเรื่องราคาค่ะ ราคาประมาณ 35 บาทต่อด้ามเท่านั้นเองค่ะ ซึ่งเป็นราคาที่ไม่รู้สึกอึดอัดใจที่จะซื้อเลยพอใจมากเลยค่ะ ทำไมถึงเป็นแปรงสีฟันวินาทีละ1ด้าม แค่ลองใช้ดูก็รู้เลยค่ะ สินค้าต่อไปที่จะแนะนำก็คือ Atomy Toothpaste Plus ค่ะ ยาสีฟันที่ไม่มีรสเผ็ด ซึ่งเป็นสินค้าที่ไม่ว่าใครก็ใช้ได้และชอบ ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นั่นก็คือ Atomy Toothpaste นั่นเองค่ะโอ้ใช้แล้วจะรู้สึกว่าส่วนประกอบอ่อนโยนมาก ลองดูสิคะ มีผึ้งอยู่ตรงนี้ค่ะ มีอาร์เทพลินซีเป็นส่วนประกอบที่ไม่มีอยู่ในโพรโพลิสทั่วไปค่ะ มีคุณสมบัติ ต้านมะเร็ง ต้านแบคทีเรีย ต้านการอักเสบ เป็นส่วนประกอบที่มีคุณสมบัติในการช่วยแก้ปัญหาที่เรากังวลในช่วงนี้ โอ้ เห็นแบบนี้แล้ว ฉันคิดเลยว่าเขาใส่ใจในส่วนประกอบจริงๆเลยค่ะ รวมไปถึงส่วนประกอบที่ช่วยกำจัดกลิ่นปาก อย่างสารสกัดจากชาเขียว ไซลิทอล มดยอบ และนี่แมสติกด้วยค่ะ และสารอื่นๆ ที่สามารถกลืนได้อย่างปลอดภัย คนที่ต้องการยาสีฟันที่อ่อนโยน ฉันคิดว่าน่าจะชอบกันนะคะ แล้วราคาก็มีมิตรภาพมากๆเลยค่ะ หลอดละประมาณ 90 กว่าบาทเท่านั้นเอง ใครที่กำลังมองหายาสีฟันราคาเป็นมิตร ให้คนในครอบครัวใช้ ฉันอยากให้ลองไปใช้ดูนะคะ สินค้าต่อไปนี้ที่ฉันจะแนะนำก็คือ แปรงซอกฟันแบบด้ามค่ะ เพื่อการแปรงฟันที่สะอาดสมบูรณ์ หลายคนจึงนิยมใช้แปรงซอกฟันนี้ค่ะ อันนี้ผลิตออกมา2ขนาดเหมือนกันค่ะ 2S กับ 4S เลือกใช้ตามขนาดซอกฟันของเราเลยค่ะ นอกจากขนาดแล้วเรายังปรับรูปร่างได้อีกด้วยนะคะ จากแนวตรง เราสามารถปรับลงมาได้นิดนึงค่ะ ให้เป็นรูปตัว L ได้ นอกจากเราจะปรับปรุงรูปร่างให้ถนัดกับการใช้ของเราได้แล้ว เพื่อสุขอนามัยเราสามารถใช้ฝาปิดมาเสียบไว้ตรงปลายด้าม ก็จะสามารถปรับความยาวของแท่งได้ คนที่ต้องการดูแลสุขภาพช่องปากให้ดี อยากให้ลองใช้เซตนี้กันดูนะคะ ผู้ดูแลช่องปากของทุกคนในครอบครัว Oral Care Gift Set ฉันได้แนะนำไปแล้วนะคะ ฉันพอใจกับราคามากๆเลยค่ะ ราคาอยู่ที่ 690 บาท และยังสะสมคะแนนได้ 8,000 PV อีกด้วยค่ะ ได้ผลแบบยิงปืนนัดเดียว ได้นก2ตัวอีกด้วยเลยค่ะ ในเซตนี้มีแปรงสีฟัน4ด้าม ยาสีฟัน2หลอด รวมไปถึงแปรงซอกฟันและชุดสำหรับพกพาค่ะ มีหลายๆคนที่กำลังคิดอยู่ว่าจะหาอะไรเป็นของขวัญเทศกาลดี ถ้าให้เซตนี้เป็นของขวัญเขาจะต้องชอบแน่ๆเลยค่ะ เป็นเซตที่ทุกคนในครอบครัวใช้ได้ Oral Care Gift Set พอจะถูกใจกันไหมคะ Atomy Curator จองยุนอา ขอลาไปก่อนค่ะ